ว่าถ่ายทีละคลิปมันจะเป็นเลขนะ
เออ
มันจะเป็นหมายเลขมันจะได้ไม่ซ้ำกันเราลงลงที่เท่าไหร่ก็ได้แต่มันไม่ซ้ำกัน
สวัสดีพี่อุตสาพี่ก๊อฟพี่เอ็มสวัสดีครับเอ้าพี่ก้อยยังไม่มา
แต่ว่ามันมันซองไหนเออซองเดียวกันหรือว่าคนละซอง
พ่อนี่ขี่สาธุพี่ก๊อฟพี่เอ็มพี่อุตสาสวัสดีครับ
เราลงซองเดียวกันแต่หมายถึงว่าเลขรหัสมันคนละอันแต่เขาเรียกไม่ซ้ำคลิป
เหรอเออ
อย่าเป็นคลิปคนละคลิป
เออ
มันคนละหมายนั่นไงที่บอกนะก็บอกนะหมายเลขมันจะมีท้ายท้ายมันจะ
อืม
เออเออยังว่าอยู่งงงอยู่นี่
มีเลขเลขไง นั่นแหละ
นั่นก็จักสิบสองเนี่ยถือเลี้ยงกันไปเลย
เนี่ย
อืม
คนหนึ่งก็สามช่องนะ
ใช่อันนี้ไปที่บอก
ไม่ต้องเอาเยอะ YouTube อะเอาหนึ่งคนให้มีหลายช่องไว้ คนไม่รู้กัน YouTube เยอะจังวะ เปิดจัด
เอาแผงเอาแผงมาต่อ
อยู่ได้คนเดียวนั่นแหละ
แต่คนเดียว
เป็น
แข็งเลย
สามช่อง
ได้ จักสิบเครื่องแบบคนละเอาสิบเครื่อง
ดาด้าสวัสดีจ้านะพี่ก้อยทำอย่างผมบอกเดี๋ยวลงไลฟ์ผมจะสอนเปิดหลังบ้าน
หลังบ้านอยู่เครื่องนี้นี่
ทำทีเดียวก็เป็นแล้ว ฮะ
หลังบ้านก็อยู่เครื่องนี้
เนี่ยไม่ใช่หลังบ้าน เปิดหลังบ้านอยู่เครื่องนั้นใช่ไหมก็ต้องลงไลฟ์ก่อนไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปิดเป็นสาธารณะ พี่มานาไปไหนอีกมานาก็อยู่ครับไป้หับน้ำ
มาแล ว
อืม
เฮ้ยมานาไปไหนวะ
ออกไปข้างนอก
ออกมาข้างนอกไปซื้อข้าวกินมั้ง
อืมน่าจะไป
พี่มานาไปไหนอีก เอฟ ซี นี่รู้ดีกว่าคนที่อยู่ในผมยังไม่รู้เลยมานาไปไหนเนี่ย ด้าถาม
แกไลฟ์ไปด้วยหรือเปล่า มาพี่กาญจนามาแล้วหัวเราะแต่เช้าเลยไหมคะจ้าอารมณ์ดีอารมณ์ดี
เดี๋ยวจะขยับรถไปจอดข้างนอกไว้หาซื้ออะไรกิน เอฟ ซี รู้ดีกว่าที่คนที่อยู่อีกอะ
ใช่ใช่
ได้ไป
หัวเราะแต่เช้าเลยใช่ไหมมาแอบ
บางทีมาถามผมนะ
ไปกินข้าว
ฟังอยู่ใช่ไหม
ว่าคนนี้อยู่ไหน
เออ
แอบฟังเสียงหัวเราะ
ไม่รู้
อยู่อยู่นี่แหละอยู่ด้วยกันนี่แหละนู่นเขาไปไลฟ์อยู่ข้างนอกอ้าว
ช่องนี้ใช่ไหมล่ะ
รู้รู้ป่ะหรอ
เห็นว่าอ้าว
แต่ตั้งแต่เมื่อคืนพี่กาญจนาไม่เข้ามาดูนะ
อยู่อะไรจะมาถามผมทำไมบางทีเราอยู่ด้วยกันแล้วเขาไม่ได้ถามไม่ได้คุยกันใช่ไหม
จ๋า ตั้งไลฟ์ไว้นะเมื่อคืนยันหว่างเลยนะยันหว่าง
จะดูแต่กล้องตัวเองเลย
อืม
อืมซื้อข้าวกิน
จัดหมดเองเลยนะเมื่อคืนเนี้ย
เมื่อวานเขากินกุ้งกันมานาก็กินไม่ได้เขาคงหิวข้าวอะไร
สวัสดี
อืมแพ้กุ้งใช่ไหม
ขี่รถไปกินข้าว
ครับค่
แพ้กุ้งใช่ไหม
แพ้กุ้งไงแพ้กุ้ง
ะ
โอ้ตรงนั้นคนไหนชื่อน้องกุ้งอย่าไปคุยกับเขานะเขาแพ้
ย้ายมาหลัด
อย่ามาใกล้กล้องผ้านะตามตามมันกลัวไว้ใกล้ๆกับกล้อง
มามา
เพิ่งตื่นนั่นไงวันหยุดตื่น
มันกลัวระเบิด แบตมันบวม
โอ้ย
สาย
ระเบิดใส่ตะกล้องนี่ตะกล้องเขามีของดีเยอะ
ของผมเป็นแบบนี้เฮียหลังหักเลยตัวนี้เออตัวตัวนี้ตัวนี้หลังหักนะ
สาย สาย
ได้เปลี่ยนใหม่
พอกันกับเครื่องนั้นทีอะ
ได้เปลี่ยนใหม่หลายครั้งแล้ว
มันระเบิด
บ่มันดันมาเลยแต่หลังหลังหัก
มันระเบิด
พวกขึ้นซองเขาอีกสองซองเลย
มันมัน เนี่ยฝาเนี่ยหักเนี่ยฝาเนี่ยหักเลย ดีมันระเบิดบอลระเบิด
เอาเอาคนออกจากกล้องพี่ก้อย
แบนรุ่นใหม่เสมอมันระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
โอกาสระเบิดน้อย
ผ่านหัวข่าวเลย
มีอยู่สอง
แต่เพียง
ข่าว
คนยังอีกยังอีกวะ
แต่มันบวมมันยังอยู่เสียแต่
ผ่านเลยข่าว
เป็นสัญญาณ
ของเสีย
ด่วนนะสิ
พูดถึงหน้าจอทะลุออกมาทั้ง
ลุบลุบ
ข้างหลัง
โอ้
ลุบลุบไปเลยเหรอ
ก็บวมมั่งอีก
วันต้าน้องชมพู่แจ้ง
ไปเปลี่ยนเลยเฮียถ้าเปลี่ยน
เออ
ข่าวด่วนนะสิรีบ
ได้
เออ
ดู
เมื่อไหร่เออกับตัวแจกข่าวดุนบ้างนะ
ถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็จะหายแล้วจะไม่ไม่เสี่ยง
ดึงดึง
ไม่ถ้ามันดันมากฝาหลังหักนะของผมหักนะ
นะ
บวกอีกสามร้อยห้าสิบ
ประภา
ผมว่า
เปลี่ยนแบตกี่บาท
กองบัวแก้วสวัสดีจ้า
แปดร้อย
เออไปเปลี่ยนก็ได้
ขอบพระคุณนะคะ
มันแล้วแต่ยี่ห้อ
มันไลฟ์ดีอยู่
ไลค์ให้แล้วคอมเมนต์หัวใจพลังบวกมาให้ด้วย
บางยี่ห้อมันก็อาจจะ
แต่แบตมันก็หมด
หกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ช้านะอันเนี้ย เดี๋ยวไปเปลี่ยนก็ได้ มันจอแตกอะดีไลฟ์ทิ้งทั้งคืนไม่ไม่ห่วงไงหมาเหมือเตะมันก็ไม่เป็นไรไง
เออมันแตกอยู่แล้ว
แตกอยู่แล้ว
อะไรนะ
จะให้ฝาหลังมันแตกอีกไม่ถ้าเปลี่ยนได้
แก๊งเฮ
จอ
ดี
แทน
มืดอาจารย์อ้าว
อยู่ดึกไม่
เออเพิ่น
ทำไมจอ
ได้
ว่าที่
มืดวะ
ใช่ไหม
เพิ่นไปเพื่อที่ว่าหาเมื่อวานน่ะ
สว่างยัง
ทำไม ทำไม อยู่ดึกไม่ได้
สว่างยัง
ตอนนี้มันกลัว
ดาด้าเอาเดี๋ยวไปดูในเครื่องนี้
ต้องไปดูแลเจ๊แพงต่อใช่ไหม
ทำไมมืดวะ
สวัสดีจ้าอยู่ด้วยกันสี่สิบจ้ามามามา
สว่างยัง จอมืดบอก
เออ
เมื่อไหร่
อ๋อมุกดากีเป็นเสิร์ตอ่าสวัสดีจ้าอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนกำลังอาบน้ำ
สว่างยัง
เมื่อไหร่ที่
พระเอก
เครื่องติด
ลงท้าย
เดี๋ยวผมก็จะอาบด้วย
โฟกัส
จำไม่ได้
มานะ ติดโฟกัสตะกล่อง มาดาเดินทาง เออนี่ไงเดินทางไปไหนเนี่ย
เออเออเออที่เขาบอกก็ติดต่อกลับ
เดินทางจริงๆด้วยไปไหนอีกกันอ่ะ
แกจะไปสุรินทร์
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปหานู่นแกบอกว่าที่ห้าแกไปทำข่าว
อ๋อไปสุรินทร์ใช่ไหม
ใครนาแซ่บอ่ะ
ข้าวเด้อ
ก็จะกรุบกรุบอยู่
ไปมาไร้ร่องรอย
ลวกจิ้ม
อุ้ยอะไร
ทางอีกแล้ว
พ่อยัง
ใส่อ่อน
บอก
อ่ะใส่ตัน
โอ้ปุ๊บ
นั่นแหละอืมแซ่บ
มาแล้วมาแล้วสวัสดีไก่บิน
จิ้มก็ไม่จับมะจางมะจางไม่ใส่
เฮ็ด
ไก่บินดีที่
อร่อยเหรอน่าอร่อย
ถวายให้เรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ดู
ไก่บินยังไม่ได้ซื้อส
แม่
แม่ลวก
ติกเกอร์นะไก่บิน
ต้มยำน้ำเหนียว
สติกเกอร์อย่างเดียว
อย่าลงดิ
นี่ทำไอ้นี่มาให้แล้วไฮไลท์สิบกว่าไฮไลท์
ไก่
เอา
พ่อเล่นตอนเช้า
เออนอนแล้วนอนแล้วนอน
เอ้ยพระเอกมีหนวด
อืม
พระเอกมีหนวด นี่น่ารักนะครับคือพระเอก
อืม
นี่เอาไว้ตรงนี้เลยเหรอ
มีหนวด ไก่บินมาแล้วไก่บินมาแล้ว
มาเลย
ไปเร็วเร็ว
ส่งเต็นท์ไปให้ดูสวยไหม
ไปไหน
ถึงไหมถึงไหมไม่ถึง
เร็วไป
ไปไหนไปไหน
ไปอีกไปอีกโอ้ย
วัดวัดก่อนวัดขนาดก่อน
ไปไหน
วัดขนาดก่อน
น่ารักวะล่ะไปทำไฮไลท์ก่อน
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
น่ารักน่ารักน่ารัก
ยืนแทบจะไม่ได้นะเนี่ย
ดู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 
ยื่นยื่นมือมาถึงนะ
ก้อยดูดูดู ดูดูดู
ต้องให้พ้นขอบนะวันนี้
เออเออเออ
มีหนวดมีหนวดดูดูดู
โอ้โหมามามา
เออ
ต้องให้พ้นขอบวันนี้
เอ๊ะ
อ่าสวยสวยสวย
นี่สว่างโล่เลยมีหนวดพระเอกมี
อืม
ตั้งแต่วิดีโอ
หนวด
อืม
เอ๊ะไอ้วะ
พระเอกมีหนวด
ใครหัวกูวะ
ตึงตึงหน่อยเดี๋ยวตึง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 
ตึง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 
โอ้โห นี่นี่นี่
ทำไฮไลท์ไว้แล้วตึงตึงอย่างเงี้ยทำไฮไลท์ไว้พี่ก้อยทำยัง
ดูดิดูดิ
ทำแล้วเนี่ยเออ